อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะคะทุกคน ฟักทองพันธุ์ข้าวตอก อันนี้ก็จะอายุได้ประมาณเกือบเดือนแล้ว ทอดยอดมานี่แล้ว นี่จ้ะ ฟักทองพันธุ์ข้าวตอกของเรา นี่ ก็ถือว่าสวยอยู่นะคะ นี่ ใบเขียวใบใหญ่ดีจังเลยทุกคน ยังแมลงก็ยังไม่ค่อยมีค่ะ แต่เดี๋ยวก็จะฉีดยาแล้วล่ะ นี่ค่ะ เจอฝนกระหน่ำ summer sale ถ้าโอ้โห ถ้ารอดไปได้นี่ก็ถือว่าเก่งอะค่ะ โดนฝนกระหน่ำแต่โอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้ามีลูกนี่คือรอดตายจากฝนเลยทุกคน เพราะว่าอันนี้ฝนมันลงแบบแรงมากฮะ ยอดก็กำลังเลื้อยกำลังอะไรเลยค่ะนี่ โอ้ เออดูที่เนี่ย กำลังสวยเลยทุกคน กำลังสวย ให้มันผ่านฝนไปได้เถอะเนี่ย ให้มันรอดฝน รอดน้ำไหลน้ำหลากนะคะเนี่ย รอลุ้นค่ะ รอลุ้น นี่เราก็ถากหญ้าตัดแถวมันนะคะ มันก็เริ่มมีลูกติดแล้วล่ะ ออกลูกเล็กๆเล็กๆละ ครับ ครับ ถ่ายหนูด้วยครับผม ก็เริ่มมีลูกมีอะไรเล็กๆนะคะ ที่ยอดมัน ถ้ามันพ้นไปได้ ถ้าไม่ไหลไปอยู่ในสระในคลองนะคะ ก็ถือว่าโอเค นี่ค่ะ เพราะมันเป็นทางน้ำมาพอดีไง เห็นไหมมันจะเป็นแอ่งน้ำจะไหลมา นี่โอ้ยฟักทองดูลม ตอนนี้ลม ดูสิคะนะ ทุกคน <laughs> บรรยากาศกำลังดีค่ะ บรรยากาศกำลังดี เดี๋ยวก็ต้องหนีฟ้าหนีฝนขึ้นบ้านแล้วนู่น มืดมาอีกแล้วทุกคนดูดิ ฝนลงแล้วทางโน้น อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไป